สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กำลังจะไปกรุงเทพค่ะ รอรถทัวร์อยู่ที่ขนส่งลำปางนะคะ นี่มีกระเป๋า สองใบ แล้วก็มีกระเป๋าเสบียง กระเป๋าเสบียง <laughs> ใส่ของกิน <laughs> ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบโมงกว่า รถออก รถออก สิบเอ็ดโมงครึ่ง ไปถึงกรุงเทพก็ประมาณ สองทุ่มครึ่ง <laughs> ไปได้ตั๋วแล้วนะคะ ได้ตั๋วแล้ว <laughs> นี่ จึ้ง <laughs> ได้ตั๋วแล้ว กำลังรอรถอยู่นะคะ อันนี้นั่งอยู่ข้างใน พอรถมา พอรถมารถก็จะจอดอยู่ชานชาลาที่ห้า นู่น อุ๊ย มองไม่เห็น แสงจ้าเลย นู่น ชานชาลาที่ห้า รถยังไม่มา รถทัวร์มาก็ประมาณ สิบโมง เอ้ย สิบเอ็ดโมง รถทัวร์มาประมาณ สิบเอ็ดโมง ขึ้นรถสมบัติทัวร์ เมื่อกี้ไปรับตั๋วตรงนู้น ไปสามวัน ไปสามวันนะคะ แล้วเดี๋ยวก็กลับมาดูแลพ่อแม่เหมือนเดิม <laughs> คิดถึงด้วยเป็นห่วง รีบไปรีบกลับ <laughs> บอกพ่อกับแม่แล้วว่ารีบไปรีบกลับ <laughs> เมื่อเช้าพี่สาวมาส่งที่ เมื่อเช้าพี่สาวพี่สาวมาส่งที่ปากทาง ปากทางแล้วก็นั่งรถตู้มา รถตู้แม่เมาะมาถึงกี้เนี่ย <laughs> เมื่อกี้ไปรับตั๋วตรงนู้นนะคะ รับตั๋วเสร็จก็มานั่งนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะกินข้าวเช้า เดี๋ยวจะกินข้าวแล้ว กินข้าวเช้ามาแล้วแต่ว่า เดี๋ยวต้องกินข้าวก่อนขึ้นรถ <laughs> แต่บนรถเขาก็มีอาหารแจกนะ <laughs> เอ้ยมีนี่น้ำแล้วก็ขนมปังสองชิ้น <laughs> ก็ขอให้ตัวเองเดินทางปลอดภัยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงกรุงเทพสองทุ่มครึ่ง